โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม เป็นRE 3นะครับ Remake เวอร์ชัน demo นะครับ ดูซิ option ปรับอะไรได้มั่ง Audio นู่นนี่นั่นตึ๊ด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  ก็ อย่าไปซีเรียสครับ demo นะ จะรอช้าทำไมฮะไปดิฮะ
Hey, Captain.
ภาพยังสวย หัวหน้า
Fine young lady could use our help.
Carlos, you didn't even think to ask fine young lady her name?
แกรู้ชื่อของผู้หญิง คนนี้เหรอ
She is an elite operative of RPD, Special Tactics and Rescue Service.
เธออยู่ หน่วย RPD เนี่ย
Her name is something Valentine.
ชื่อของเธอน่ะคือ วาเลนไทน์
It's Jill.
จิลวาเลนไทน์
Nice to meet you,
ยินดีที่ได้รู้จักจิล
Jill.
ฉันมาจาก UBCS น่ะ
I am UBCS Platoon Leader Mikhail Victor.
มิคาเอล วิกเตอร์
My team was sent here to rescue civilians.
นี่ทีมของฉันที่ถูกส่งมาเพื่อช่วยเหลือ
Right. How's that going for you?
เกิดอะไรขึ้นกับคุณน่ะ
The city is completely cut off,
เมืองเนี่ยถูกตัดขาดเรียบร้อยแล้ว
isolated. Most of the 100,000 civilians will wind up dead. Correction, undead.
ประชาชนมากมายกำลังจะตายน่ะแล้วก็จะกลายเป็น
My platoon has suffered serious losses.
ผีดิบ อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ แปลผิดแปลถูกยังไงก็ขออภัยมา
Just keeping them alive is more than I can manage.
ด้วย นะจ๊ะ
Well, you can thank your corporate overlords for that.
Yes. Well, we are doing all we can.
เราจะทำทุกอย่างที่เรา ทำได้น่ะ
If we can get this subway train moving,
เราจะทำยังไงให้รถไฟนี่มันเคลื่อนที่ได้สักทีนะเพราะว่ามีประชาชน
can evacuate some survivors.
อยู่อะไร ประมาณนี้นะฮะ
But we need help.
เรา
My men cannot do this alone.
ต้องการ ความช่วยเหลือ
All right.
โอเครู้แล้ว
I'm in.
เดี๋ยวฉันไปเอง
But I am on their side, not yours.
Oh, hey. It's cool. We all want the same thing.
Thank you, Jill.
ขอบใจมากจิล
All right, Super Cop. Here you go. We can use this to stay in contact.
I know what a radio is.
เขาให้วิทยุเรามานะฮะ แล้วก็บอกว่าจะติดต่อ มา
Get you geared up.
แต่เราก็ต้องไปทางไหนวะ เนี่ยทางนี้เหรอ
Head up the street. You'll find supplies there.
เฮ้ย
All right.
โอ้โห เดี๋ยว ยังไม่พร้อมจะอ่านตอนนี้อ๋อคือเหมือนเป็น คู่มือนะฮะคู่มือไว้แบบบอกว่า โอ้ยโอ้ย frame rate ตก frame rate ตก โหลดผีปะเนี่ย โอเคเป็นคู่มือบอกว่ากระสุนอะไรงี้ใช่เปล่าไม่รู้จำไม่ได้ละช่างแม่ง ก็ภาษาอังกฤษผมยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะฮะก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะก็กำลังฝึกๆอยู่นะ อ้าวไอ้เหี้ยลืมอ่าน
Jill? It's me again. You topside yet?
เดี๋ยวฉัน เอง
Working on it.
อยู่ข้างบนยัง
So what's the plan?
กำลังจะ
Little tanks got me clearing the tracks.
ว่าไง
You mind getting the subway infrastructure back online?
And how do I do that?
Let's start by restoring power. I'll navigate you to the substation once you hit the main road.
Copy that. Let's do this fast.
ทำไงวะ yeah ก็ขอบอกวิธี ที่เราจะต้อง เรียกว่าอะไรอ่ะ นี่ครับ gunpowder ไป เป็นวิธีที่จะทำให้รถไฟสามารถเคลื่อนที่ได้นะ ผสมของไงวะ combine ปึ๊บ yeah combine ตึ๊ด yeah รวม yeah โอเค combine มานี่ ทำไงวะ examine อ๋อไม่ใช่ โอเคช่างแม่ง โหลดกระสุนไว้ก่อนครับ อันนี้อะไร น่าจะมี ผลอะไรสักอย่างนะฮะ นี่ครับ Herb Field Manual ก็คือวิธีการผสมสมุนไพรนะฮะ เนี่ยครับ High Potency Mixer ก็เป็นใช้นี่ก็ตามนั้นแหละครับ ก็ คนที่เล่นแล้วก็น่าจะไม่ต้อง อะไรมากมายครับคนที่แบบ เก่าๆแล้วน่าจะแบบเป็นอยู่แล้วนะเอ้ย เอาแล้วไงมาถึงก็ Surprise motherfucker กูเลยเหรอ
More survivors. We've got to get that train moving.
เฮ้ย นี่มัน เป๊ะ เป๊ะ นี่เอ้ยไอ้ฮะนี่ ไป ไป ลุกอีกปะเนี่ย ต้องลุกแล้วนะ เปลืองกระสุน โอเคเดินสำรวจกันนะ ภาพนี่ค่อนข้างโอเคเลยนะ เฮ้ย มีอะไรกัน เฮ้ย โอ้โห เงาดีซีสเงา โอ้โห โอ้โหหัวแตกไปอือหือ อือหือ ล่วงไหมเล่า นี่เป็นไงแล้ว หัวใหญ่กว่าซี่กงกูยิงโดนซี่กง เป็นยังไงละความโหดนี้ ไม่ใช่ว่าใครก็ทำกันได้นะเฮ้ย ทำไมกูขี้โม้จังวะ Quick Step Quick Step step อะไรล่ะ ทำไงยิงเหรอ ชิบหายแล้ว ภาพสวยมาก
Carlos, I've reached the main avenue. Which way do I go?
ถึงแล้วทำไงต่อ
See a big transmission tower?
ถนนโดนปิดอะ
That's the substation. You'll have to circle around through an alley to your right to get
มองที่เสาอะ ทำไงก็ได้ให้ไป ถึงที่เสาอะ
You mean the alley that's on fire?
แต่ทางไปแม่งมีไฟว่ะ
Surely a tall drink of water like yourself.
ก็หาน้ำแถวนั้นดิ
Flames.
เติมไปไอ้บ้าเอ้ย
Gotta put this out.
ทำยังไงวะเนี่ย เฮ้ย อย่าอย่าเดี๋ยวโดน เลข4เป็นมีดโอเคใช้มีดดีกว่า กูเปลี่ยนเป็นเลข1เลยจ้า เฮ้ยถอยถอยถอยเอาเลข2นี่ว่ะ เป๊ะเป๊ะ นี่ ไง ความโหดเนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นะเว้ย ผมคำนวณมันแล้ว และฉันจะทำอย่างไรต่อจาก นี้ วันเวลาดี ดี มีหมดความหมาย กระสุนครับเยอะแม่งยิงเลย นี่ หมวกหลุดแล้วนะจ๊ะ หมวกหลุดแล้วนะ โอ้ย อย่าใกล้ไปใกล้ไป เต้ เต้ มึงจะกระผัก หัวทำไมวะ นี่คืออะไรอะ เข้าได้ปะวะเฮ้ยเข้าได้วะ หาของแป๊บเฮ้ยอะไร เฮิร์บ โอเค ครีม เอาไว้ตัด วางไว้สองนี่ อันนี้คือ อ๋ออันนี้มันกล่องทะลุมิติ ในตำนานนะฮะ เฮ้ยกระสุนนะ ใครเปิดนั่นแน่ โอเค ใจป่าปะล่ะ ข้างหลังนี่คือไปได้เฮ้ย โดน surprise motherfucker ไหมเนี่ย เย้ย <coughs> เอื้อ โถ่ไอ้เวรเอ้ย เข้ามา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  ข้างหลังไม่มีเนาะ เรียบร้อยไปเด้ โหมันสำรวจที่ไหนได้มั่งวะเนี่ยทำไมมันดูเยอะแยะตะแปะขายถั่วจังเลยวะ ตรงนี้ก็ไปได้ ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้มีกระสุนขอบคุณครับ แล้วเราออกจากทางนี้มา เฮ้ย อะไร เฮ้ยแตกสิ การพาวเดอร์ เดี๋ยวก่อน ทำไงดีปะ ใช้ดีแล้วกันโอเค เก็บมากระสุนสำคัญกว่า โหลดไว้ จะไปทางนี้หรือจะไปทางนู้นก่อนดีปะ นี่ไง สอนวิธีตัดโซ่ เดี๋ยวไม่ไว้ใจ นั่นไงกูว่าแล้ว งอกมาดิมึงงอกมาดิ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ สักนัดปะล่ะ เอาปะล่ะ เดี๋ยวทำไมทางไปมันเยอะจังเลยวะ ทางนี้ก็ไปได้ โหเขาเฮ้ยไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย กูรู้มึงต้องโยกหัวมาทางนี้ใช่ไหมใช่ไหมล่ะตอบ เอาก่อนเปิดก่อนได้เปรียบครับเต้ เฮ้ยมันเร็วจังวะ เอ้ยหัวแตกไปดิ อันนี้คือ มีกระสุนเปล่าวะ เดี๋ยว โอเค ไงเราป่าปะล่ะ ไข่แม่งบ่นอะไรวะเฮ้ย ไฮเกต gunpowder ทำไงอะผสมแม่งเลยไหมกระสุนลูกซองโอเค ยังดียังดี ไอ้นี่ตายแล้ว ตรงนี้มันต้องมีนั่นแน่จะมาหลอกผมมันไม่ได้หรอก ทำไงดีวะ เอาไอ้ เอ๊ ใช้แม่งเลยกัน เอากูใช้ไม่ได้ด้วย อ๋อนี่ไงนี่ไงดูแล้วแล้วผสมไปดิจะได้ประหยัดช่อง โอเคไป แล้วก็โอ้โหขึ้นไปได้อีก จะไปอะไรเยอะแยะวะเนี่ย โอ้โห ดูท่าเขานอน โอเค กระสุนเก็บมาก่อน เย้ย งับ โถ่ไอ้ซาด เปิดดิมึงเปิดไปดิเปิดมาดิ เย่ออกมาเลย เป๊ะเป๊ะเป๊ะ เอ้ยสัตว์ล่วงไป อีห่า มีอีกไหมเนี่ย ว่าไอ้นี่แน่เนี่ย โอเคแม่งตายละช่างมัน โอเค gunpowder อ้าวผสมสิครับจะรออะไร ตู้เซฟ อะไรวะไม่รู้อะรหัสอะไรวะ เฮ้ย ประตูยังหลอกกูอีกเหรอ อันนี้คือทางลงไปไหนวะ อ๋อ ลุกมาทำไม ลุกมาทำไม อันนี้คือที่เราเข้าไปเมื่อกี้แล้วเราก็ออกทางนี้ เหมือนจะไปต่อได้อีกนะ ตรงไปดูดิ เป็นไงวะ ได้ยินเสียงอะไรจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บ เสียงอยู่ทางขวาเนี่ย กูเช็คมึงก่อนเลย กูเช็คมึงก่อนเลย เจอละเสียงที่มาของเสียง ของคุณป้าผมยาวคนนี้นี่เอง ล่วงไป ล่วงไป เฮ้ย อะไรอะ gunpowder อีกแล้ว เดี๋ยวก่อน แป๊บนึง จริงๆก็มีช่องแหละ แต่แค่ยังไม่ได้รวมของเฉยเว้ย เออ มา เฮ้ยเฮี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 ย กูไปแล้ว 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 อีป้านี่แม่งแกล้งหลอกกูนี่หว่า อีเลว อีเลว โอเค ลงไป เอาวนกลับมาที่เก่า ไปไหนต่อวะเนี่ย เมื่อกี้เข้าไปตรงนี้ เย้ย โห ให้กูวนซะไกล ทำไรอะ ใช้ได้ปะ ไม่ได้ ให้ทำอะไรวะ ต้องใช้อะไรสักอย่าง ซึ่งเราต้องไปหามา เฮ้ย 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 ใครอะ โอ้ไอห่านึกว่าธานอส โอ้โห ตรงนี้ก็มี เห็นนะ ตาวิเศษเห็นนะ อ๋อ นี่ที่เราออกมานี่หว่า ลืม นี่เราออกมาทางนี้ แล้วเราก็แวะไปยิงลูกไอ้นั่นหนึ่งปั้ง ทางซ้ายที่เราลงไปเมื่อกี้ ทางนี้เราไปไม่ได้ โอเค มีทางเดียวละ โอ้ ติดอีก โอ้ย มันเป็นตำรวจอะไรวะเนี่ย เราต้องไปทางนี้ใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะ แล้วก็ไปแยกข้างในอีกหนึ่งที ไป เนี่ยครับ ตรงนี้แหละที่แม่ง เมื่อกี้เราเข้าไปทางนี้ใช่ปะ อันนี้อะไรอะ เข้าได้ปะวะ โอ้โห มึงเข้าได้หมดงี้กูว่าสำรวจตายเลยดิวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค ปลอดภัย ยันนั่นนั่นนั่นไง นี่เรา ล่วงไปซะ นี่คือ อ๋อ นี่ไง แล้วยังไงอ่ะ กูจะใช้ เอายาทิ้งแม่ง ใช้ยาก็ได้วะ โอเค ดีก็ทิ้ง เสียดายของ อุ๊ย ใช้ดิ เป้ง ยา เปิดลูกซองสุดโหดหมาตายควายตะลึงเรามาละ จัดไปดิเพื่อน ไว้ไหนล่ะ กูจะให้กูไว้ไหนเรา เดี๋ยวแป๊บนึง เคลียร์ของแป๊บ ไอเนี่ยน่าจะได้ใช้ ไอเนี่ยน่าจะไปหาข้างหน้าได้ ทิ้งไป โอเค เก็บมา จัดไป เลขหนึ่ง shotgun สองปืนพก โอเค มีระเบิดอีก อะไรอะ gunpowder ผสมปึ๊บ แล้วก็ เอาอันนี้ ผสมอันนี้ แล้วก็เก็บระเบิดมาปึ๊บ จัดไป โอเค หมดแล้วมั้ง อะไรอยู่วะเนี่ย โอ้ เอกสาร ขี้เกียจอ่าน ก็บอกถึงวิธีเอา shotgun นั่นแหละ มึงลุกอีกปะเนี่ย มึงลุกอีกปะเนี่ย
This must be the subway company's offices.
อ๋อ นี่ไงที่ ควบคุมไอ้รถ
Huh. Nothing.
ควบคุมรถไอ้ไฟฟ้า นั่นแหละ ถูกต้อง เราต้องทำยังไงก็ได้ให้มันมีไฟเข้ามาเลี้ยงก่อนนะครับ ตอนนี้เหมือนมันยังไม่มีไฟนะ มึงเนี่ย กูไม่ไว้ใจ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไปไหนจ๊ะ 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 ไปดิ ไอ้เหี้ย ใกล้ไปแล้ว ใกล้ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว เสร็จแล้วเราต้องไปทางไหนต่อเนี่ยอันนี้ทางที่เราออกมานะ อันนี้อ๋อทางนั้นไม่ไปแล้ว เดี๋ยวมีทางเข้าด้วย เหมือนเรามาเก็บของมาแล้วโอเค กลับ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  แหมร้านนี้มันล็อกจริงๆ ไป นั่นไงกูว่า แล้ว
The hell was it doing to them?
อุ้ยไอสัตว์หน้าแหก เฮ้ยมึงโอ้โหเอางี้เลยนะ เอาอย่างนี้เลยนะ เอาอย่างนี้เลยนะ เฮ้ย ไอ้จิ้วจิ้ว โอ้โห เฮ้ออาแด้หลบได้เว้ยเก่ง หลบไปป้า เอากระสุนหมด reload reload เฮ้ยอย่าเป็นคนอย่างนี้สิมันไม่ดีนะ อย่ากัดกู ไอ้เฟรมเว้ย นั่นแน่เป็นไงแล้ว เต้ เหี้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ยไอ้ระยำ เอื้อ เนเมซิสนะมึง มาเมื่อกี้กูอ่อนให้
What the hell was it doing to them?
อะไรวะเนี่ย ฮึบ หลบได้เว้ย ซาด ฮึบ ฮึบ โอ้ยมึงกูเป็นผู้หญิงนะเนี่ย อ้อ เออเป็นยังไงแล้ว เฮ้ยกูปาอะไรของกูวะเนี่ย อุ้ย มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เป็นไงความเทพนี้ท่านได้แต่ใดมา โอ้ยโอ้ยหน้าแตกหน้าแตกจิวไหมนะ จิวรู้ โดดดิ ฮึบอุ้ย มาที่เวน
What the hell is it doing to them?
โอ้ย ยาก็ไม่มีจิบหายแล้วจิบหายแล้ว โอ้โหย โอ้โหย เฮ้ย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  อย่าดูดกูเอื้อเอื้อไอ้ห่าเอ้ยอะไรเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว โหโหแตกไปเลยมึง โอ้ย ไอ้นี่ก็เบิร์นดีจังเลย เราไม่สู้มันได้บ่วะ น่าจะได้นะเว้ย หลบก่อนแม่งแกร่งเกินไปวะ กูว่าแล้ว อุ้ย ไอ้สัตว์ตกใจ Store ขอบคุณที่เล่น Complete Time 23 นาที ตาย 2 เก็บตุ๊กตาได้0ตัว game mode standard โอเค โอเค ก็ตัวเต็มจะมาเมื่อไหร่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ผมไม่ได้ติดตามข่าวเลยนะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อันนี้เป็น demo นะฮะ bye จ้า